ดาบภูมิโดยพี่ดาวภูมิเพราะว่านี่คือจักรวาลลอสโซ อ่ะตอนของตอนนี้เลยนะครับ ทางเจอแล้วไม่ทำอะไรครับ ยิงแอคเล่นหนึ่งทีนี่ซับมาดูกัน แต่ไม่ขึ้นว้าว ฟื้แสดงว่ายังไม่สู้นะครับถ้าเกิดมีการแตะไม่ขึ้นเรียบร้อย เรียบร้อยปึ้ง หนังสติ๊ก ปึ๊บหยิบออกมาโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย รอบนี้ได้เห็นพลังของ Clock Spider มากยิ่งขึ้นนะ โอ้มัน <coughs> ออกมาจากพลังเวลาครับ อันนี้เอ้า Clock Spider พังเรียบร้อยแล้ว
Do I really have to try for this?
ได้เลยมันนี่สิวะ อ๋อ ปึ้มโอ้โห ซ่อมกลับได้นี่หว่าอันนี้ตัดมาที่ฝั่งของตอน39นะครับ ไม่ใช่นี่ตัดมาที่ทางหน้าของตอน3 3 5 3 6 3 7เองจำไม่ได้ละ ปักตาไป ตอนนี้แล้ว คล็อกแมนใช่ปะไอ้คล็อกแมนเกือบถูกฆ่าปะแน่ใช่ ฟันทุกคนกลับมาได้เปรียบนะครับจากรอบที่แล้วนี่คือโดนตบยับเลย บิลลี่ตายบิลลี่ตายไหม ระเบิดไปหนึ่งทีบิลลี่ เดินไปต่อครับเอาไง ขุดสว่านพี่นะพี่แบ็คดิวแมน เลยขุดเลย อะไรต่อ อ่ะจะขุด ยิงดิอ่ะโอ้ โอ้ ทางเลเซอร์นี่หว่า แอสซินดูแมนครับ ขุดมา ชึบไปเลยหลบได้ปึ้งตบต่อยดีนะ เอาจู่ๆรถมาจากไหนจู่ก็เป็นหนังบู๊เฉยเลย หนังอินเดียหนังอินเดียโอ้โหหนังอินเดียเวอร์ชันใหม่ ต่อยไปเลยเต็มหมัด ไปเรียบร้อยละ จากหนังอินเดียกลายเป็นหนัง อะไรวะนะ โอ้หนังล็อบสเตอร์หนังภาคสไปเดอร์แมนภาคล่าสุดนะฮะ เอาไงต่อดีพี่ มาแล้วอู้อู้หลบได้วิลเลียม วิลเลียมเอาแต่ไม่เหมือนเลย ฟันไปขาดแขนขาดไปเลย นี่จิ้มจิ้มไปปังโอ้โห เรียบร้อยระบบพัง ไอ้นี่เอ้ยปิดทีวีมัน รับไม่ไหวละ ใครช่วยไว้ พี่คิริโตะแน่เลย ใช่ไหมหรือเขาเล่ากัน ต่อยต่อแล้วปึ้งแสงใส่เลย บินไปละ บินมาช่วยดิวแม่นนะ อย่าพึ่ง มันอาจจะมีกับดักอีกไหม อ๋อวาร์ปไปแล้ว โอเค โชคดีที่มีกับดักครับ เยอะขุดเลย อ๋อซ่อมแซมให้ยอดเยี่ยม วิลเลียม ออกไปจากเขา โอ้ย พลังพิฆาต วิลลี่เราห่วงเพื่อน เขาคือเพื่อนของฉันจะชอบตายทุกอย่างป่าวะ
Curse you all.
พวก แกมาคำสาป
You should have never existed.
พวกแกไม่มีทางออกไปที่นี่หรอก
You
พวกแกฆ่าคนบริสุทธิ์
killers of innocence.
บริสุทธิ์ พวกเราสูญเสีย ความมากมายไม่ใช่ พวกเรายอมรับ
An expected answer from an AI.
ในพวกแกตอบคำถามของ AI
You think just being in a war
แค่เป็นการจุดเริ่มต้นของสงครามก็นี่
gives you the permission to kill children?
จะฆ่าเด็ก เด็กเหรอ นายพูดถึงเรื่องอะไร พวกเราไม่ได้ฆ่าเด็กเลยสักนิดหนึ่ง
We hope this can help.
อ๋อ จากตอน28อย่าฟังเขา เขาโกหก เขาซื้อเวลาพวกนาย แน่ เอานี่ ฉันไม่ได้จะพยายามที่จะไปทำอะไรเลย อ้าว โอเค ต้องช่วยพี่แกไหม เอ้า ไม่ช่วยจริงดิ
Billy, go!
วิลลี่ ไปจากตรงนี้กับฉัน
This is over for me. Save yourself!
ฉันจะช่วยนาย วิลลี่ ฉันอยู่ต่อ
Stay with
กับเพื่อนของฉัน โอ้ อ้าว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้า
Who's there?
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ๋อ คุณโดม เอาว่าตอนต่อไป39 part 5ไม่ก็40บอกเลยมันแน่นอน สำหรับวันนี้ก่อนครับ บ๊ายบาย แต่เราไม่ได้เห็นฉากของรัฐฮกแมนเยอะเลยอะบ๊ายบาย